สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับแอดมินมังกรอีกแล้วนะครับวันนี้แอดมินจะพามาชมนะครับมิราจตัวท็อปนะครับคันนี้เพิ่งเข้าเลยนะครับ คันนี้เป็นระบบไฟฟ้าเกือบทั้งคันแล้วนะครับ มาดูกันที่ไฟหน้ารถกันก่อนนะครับไฟหน้ารถนะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์ LED นะครับมาพร้อมกับไฟ daylight ตรงนี้นะครับ ไฟ daylight สวยๆเลยนะครับ กระจังด้านหน้ารถนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นเส้นโครเมียมรอบ กระจังด้านหน้าตัวรถนะครับมาพร้อมกับโลโก้ของ Mitsubishi นะครับตรงกลางนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับจะมี ไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็จะมี เส้นของสีโครเมียมสวยๆนะครับตั้งแต่อีกด้านจนถึงอีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านข้างกันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ล้อแม็กนะครับล้อแม็กคันนี้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับ เป็นล้อแม็กขนาด15นิ้วนะครับ ล้อแม็กสวยๆจากโรงงานนะครับ เป็นล้อแม็ก8ก้านนะครับตรงกลางจะมีโลโก้ของ Mitsubishi มาให้ด้วยนะครับถัดขึ้นมาอีกนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับจะเป็นไฟเลี้ยวตามมดมาให้นะครับ กระจกมองข้างครับเป็นกระจกมองข้างแบบไฟฟ้านะครับ เวลาเรากดปลดล็อกรถนะครับดูนะครับ กระจกก็จะพับออกมาแบบนี้นะครับเวลาเราล็อกรถนะครับ กระจกก็จะพับเข้าเองแบบอัตโนมัตินะครับ กระจกคันนี้นะครับมีไฟเลี้ยวมาในตัวนะครับเป็นไฟเลี้ยว LED ด้วยนะครับ ตัดขึ้นมาด้านบนก็จะเป็นคิ้วกันสาดนะครับของมิราจตรงรุ่นนะครับ ของเดิมจากโรงงานนะครับ ที่เปิดประตูนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับแล้วก็มี ที่เสียบกุญแจมาให้ด้วยนะครับ สำหรับล้อแม็กด้านหลังนะครับก็จะเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับ ขนาด15นิ้วเช่นเดียวกันนะครับ ไฟท้ายคันนี้นะครับจะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับ เป็น LED ทั้งคันนะครับไฟคันนี้นะครับ เดี๋ยว ด้านล่างตรงนี้นะครับจะมีไฟทับทิมมาให้ด้วยนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับแล้วก็จะมีไฟส่องป้ายทะเบียนมาให้ด้วยนะครับมี2ดวงครับคือมีตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ มีให้2ดวงนะครับ มากันต่อที่ประตูช่องเก็บของนะครับหรือว่าประตูที่5นั่นเองนะครับ ประตูช่องเก็บของนะครับจะมีโลโก้ของ Mitsubishi ตรงนี้นะครับแล้วก็ปุ่ม เปิดประตูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับภายในห้องเก็บของนะครับจะมีอุปกรณ์นะครับเปลี่ยน ยางอะไหล่มาให้ด้วยนะครับจะมีอุปกรณ์เปลี่ยนยางอะไหล่มาให้ด้วยนะครับเป็นยางอะไหล่เดิมจากโรงงานนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เดิมนะครับจากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับจะมีไฟส่องสว่างมาให้ด้วยนะครับ กระจกด้านหลังนะครับจะมีเส้นลายฝ้ามาให้นะครับมาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนนะครับแล้วก็มี กล้อง มองหลังมาให้ด้วยนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับจะมีสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะครับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ด้านล่างสปอยเลอร์นะครับจะมีไฟเบรกดวงที่3ครับแล้วก็มาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยนะครับ ตรงด้านบนนะครับก็จะมีเสาสัญญาณ วิทยุมาให้ด้วยนะครับเป็นสีดำนะครับเดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันต่อนะครับ สำหรับภายในตัวรถนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ประตูฝั่งคนขับกันก่อนครับ ตรงที่พักแขนนะครับจะเป็นสีดำเมทัลลิกนะครับมาพร้อมกับ ที่ใส่แก้วน้ำครับที่ใส่ของนะครับมาพร้อมกับลำโพงตรงด้านหน้านะครับขึ้นมาตรงนี้นะครับจะเป็นที่เปิดประตูนะครับเป็นโครเมียมนะครับมาพร้อมกับที่ล็อกประตูนะครับ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมี ที่ปรับกระจกทั้ง4บานนะครับบานฝั่งคนขับจะเป็นแบบออโต้นะครับมาพร้อมกับที่ล็อกกระจกด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปชมภายในกันชัดๆนะครับ สำหรับคอนโซลภายในตัวรถนะครับจะออกแบบตกแต่งมาให้เป็นสีดำนะครับ มาพร้อมกับแอร์แบ็กด้านหน้านะครับมา เดี๋ยวเรามาดูตรง คอนโซลด้านหน้าคนขับก่อนนะครับตรงนี้นะครับจะมีแอร์มาให้นะครับเป็นแอร์ดีไซน์ออกมาเป็นวงกลมนะครับแล้วก็ มีที่ปิดแอร์ เปิดแอร์ตรงนี้นะครับสามารถ ปรับ ภายในตัวช่องแอร์ได้เลยนะครับหรือจะปรับ ทิศทางนะครับสามารถปรับได้นะครับ คันนี้นะครับเป็นปุ่ม Engine Start นะครับสามารถสตาร์ทรถโดยไม่ต้องเสียบกุญแจรถนะครับคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ มาต่อกันที่ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็น ที่ปรับกระจกมองข้างนะครับแยกซ้ายขวามาให้นะครับสามารถปรับ ได้4ทิศทางตามนี้นะครับมาพร้อมกับระบบ กันล้อลื่นนะครับมาให้ตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมหน้าปัดกันนะครับ สำหรับหน้าปัดคันนี้นะครับ จะแยกออกมาเป็น 3 วงกลมนะครับ วงกลมแรกนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ จะบอกวัดรอบเครื่องนะครับ ตรงกลางนะครับ จะบอกความเร็วของตัวรถนะครับ แล้วก็จะมีหน้าจอดิจิตอลนะครับ ตรงด้านล่างบอก เลขไมล์นะครับ คันนี้ขับไป 50,000 กว่าโลนะครับ แล้วก็จะบอกปริมาณของน้ำมันด้วยนะครับ แล้วก็บอกเกียร์ที่เราเข้าอยู่ณตอนนี้นะครับ ฝั่งขวามือนะครับ จะบอกสถานะของรถนะครับ ต่างๆนะครับทั้งเปิดประตูรถนะครับ ไม่คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ อุณหภูมิของเครื่องยนต์นะครับ ก็จะบอกให้ด้วยนะครับ มาต่อกันที่พวงมาลัยนะครับคันนี้เป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับ จับได้ถนัดมือมากนะครับ หุ้มด้วยหนังสีดำนะครับ เย็บด้วยด้ายสีดำเช่นเดียวกันนะครับ ตรงขอบตรงนี้นะครับ จะเป็นพลาสติกนะครับ เป็นสีดำเมทัลลิกนะครับ พร้อมกับเส้นของสีโครเมียมตัดแบบนี้นะครับทำให้ รถเราดูสวยมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ มี ปุ่มปรับเสียงนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เลือกรายการได้นะครับ สามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะครับ แล้วก็ รับสายวางสายโทรศัพท์นะครับสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Bluetooth AUX USB ได้นะครับมาพร้อมกับ ระบบ Cruise Control นะครับ สามารถล็อกความเร็วของตัวรถได้นะครับ ขณะที่เราขับรถเดินทางต่างจังหวัด หรือขับรถเดินทางไกลแบบนี้นะครับ เราไม่อยากเหยียบคันเร่งนะครับ ก็สามารถ ล็อกความเร็วได้ ภายในพวงมาลัยตรงนี้เลยนะครับสำหรับด้านหลังพวงมาลัยนะครับ จะเป็น ไฟเลี้ยวนะครับ ด้านขวามือจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็เป็นไฟรถนะครับ สามารถเปิดปิดไฟสูงไฟต่ำไฟหรี่นะครับ สามารถปรับได้ตรงนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับ สามารถปรับ เปิดได้ปกตินะครับ ปรับช้าปรับเร็วนะครับ ปรับได้ปกตินะครับ มาต่อกันที่คอนโซลตรงกลางนะครับ คอนโซลตรงกลางจะมีช่องแอร์มาให้นะครับ คันนี้เป็นแอร์แบบออโต้นะครับ แล้วก็มีหน้าจอแสดงผลตรงนี้ด้วยนะครับเวลาเราเปิดนะครับ สำหรับคอนโซลตรงกลางนะครับ จะมีช่องแอร์มาให้นะครับ แยกซ้ายขวามาให้นะครับ สามารถปรับระดับได้นะครับ ปรับทิศทางก็ได้นะครับ ตรงกลางนะครับจะมีปุ่มไฟฉุกเฉินมาให้นะครับ ก็สามารถเปิดใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกันนะครับ มาถึงหน้าจอตรงนี้นะครับ จะเป็น หน้าจอแสดงผลแบบ ทัชสกรีนนะครับ สามารถสัมผัสได้นะครับ เลือกรายการได้นะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะครับ Android Auto นะครับสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ Bluetooth AUX USB นะครับสามารถเชื่อมต่อได้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ สามารถปรับได้ตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นแสดงผลตรงหน้าจอนะครับ ปิดไว้นะครับ มาต่อกันที่ระบบแอร์นะครับอันนี้จะเป็นระบบแอร์แบบออโต้นะครับ สามารถเลือกโหมดได้ด้วยนะครับ ก็จะปรับความแรงของแอร์ตรงนี้ได้นะครับ ความเย็นนะครับ ปรับอุณหภูมินะครับ แล้วก็จะแสดงผลตรงหน้าจอตรงนี้นะครับ สามารถปรับแบบออโต้ได้นะครับ จะปรับเองแบบอัตโนมัติได้เลยนะครับ มาต่อกันที่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างนะครับ จะมีช่องเสียบ USB นะครับ มาให้ด้วยเสียบ ด้านล่างตรงนี้นะครับ จะมีช่องเสียบ USB มาให้ด้วยนะครับสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ครับ มาพร้อมกับช่องเก็บของ เล็กๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงหน้าเกียร์นะครับ จะมีช่องเก็บแก้วน้ำมาให้ 2 แก้วนะครับ ระบบเกียร์คันนี้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับ จะบอกการเข้าเกียร์ ได้ตามนี้นะครับ P R N D L นะครับ ประมาณนี้นะครับ เบรกมือคันนี้นะครับ ยังเป็นเบรกมือแบบดึงธรรมดาอยู่นะครับ เป็นแบบมือแบบธรรมดานะครับ ดึงได้นะครับ ไม่หนักนะครับ เบรกมือคันนี้นะครับ มาต่อกันที่ ภายในตัวรถนะครับ ภายในตัวรถคันนี้นะครับ เป็นเบาะหนัง ทั้งคันนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ตรงกลางนะครับ จะมีระบบระบายอากาศมาให้ด้วยนะครับทำให้เวลาเรานั่งนะครับ ไม่รู้สึกร้อนนะครับระบายอากาศได้ดีนะครับ เป็นเบาะหนังเย็บด้วยตะเข็บด้ายสีแดงนะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะครับ เบาะหนังสวยๆแบบนี้นะครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับ ไม่เก็บกลิ่นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับภายในตัวรถและฟังก์ชันของรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่เครื่องยนต์คันนี้กันต่อนะครับ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์เดิมจากโรงงานนะครับน็อตไม่เคยขยับนะครับ มาร์กยังอยู่ครบนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ ยังอยู่ชัดเจนนะครับ รอยมาร์กรอยแต้มจากโรงงานนะครับระบบเบรก ABS นะครับ มีมาให้ทั้ง4ล้อเลยนะครับ เป็นเครื่องเดิมจากโรงงานนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงฝากระโปรงรถนะครับ จะมี แผ่น กันความร้อนมาให้ด้วยนะครับ ตรงกระโปรงรถนะครับมอกก็ยังมีนะครับเม็ดอาร์คนะครับยังชัดเจนนะครับ ยังอยู่ครบนะครับ แต่ละจุดนะครับ ตรงคานของตัวรถนะครับคานหน้าตัวรถก็ยังมียังชัดเจนอยู่นะครับ คันนี้นะครับเป็น MITSUBISHI MIRAGE นะครับปี 2018 สีขาวมุกนะครับหากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ สามารถเข้ามาดูตัวรถได้ที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครได้เลยนะครับรถทางเรารับประกันเป็นไมล์แท้ทุกคันไม่มีกอไม้ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้พลิกคว่ำน้ำท่วมไม่มีนะครับเป็นรถมือ2สภาพดีนะครับหากพี่ๆท่านใดกำลังมองหารถใช้งานนะครับรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคานะครับต้องมาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครของเรานะครับสำหรับวันนี้แอดมินมังกรขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
พ่อดีแล้ว